สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอโครงการวิจัยเรื่อง ภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหารสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อการบูรณาการเทคโนโลยีในหลักสูตรค่ะ ซึ่งพวกเราเป็นนักศึกษาปริญญาโทหมู่เรียน เอ็ม อี เอ หกสิบแปดจุดหนึ่ง ค่ะ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สมาชิกภายในกลุ่มของพวกเรานะคะ ประกอบด้วยนางสาว supasita อาทร รหัส หกแปดเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองสอง นางสาวปวีนุชคงทอง รหัส หกแปดเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งสอง และดิฉัน นางสาวภัทรพรเกียรติสิริ รหัส หกแปดเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ โครงการวิจัยนี้นำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพจน์เฮงพระพรหมซึ่งเป็นรายวิชาคอมพิวเตอร์สำหรับบัณฑิตศึกษาค่ะ บทคัดย่อของโครงการวิจัยนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาระดับภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหารสถานศึกษา และศึกษาสภาพการบริหารสถานศึกษาในยุคดิจิทัลตามความคิดเห็นของบุคลากรค่ะ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ คือบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยคือแบบสอบถามแบบออนไลน์ค่ะ มีการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยการใช้สถิติเชิงพรรณนา ได้แก่การหาค่าร้อยละ การหาค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผลการวิจัยนะคะ พบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ และมีตำแหน่งเป็นครูผู้สอน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด ในด้านภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลนะคะ พบว่าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ด้านดิจิทัลที่ชัดเจนในระดับที่สูงมากคิดเป็น สี่จุดสี่สาม และสามารถกำหนดทิศทางการบริหารพัฒนาโรงเรียนโดยใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพคิดเป็น สี่จุดสามแปด ค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ บทนำค่ะ ซึ่งกลุ่มของพวกเราเห็นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทในทุกภาคส่วนของสังคม รวมถึงระบบการศึกษา ภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหารสถานศึกษา จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลโดยตรงต่อการจัดการศึกษา และการบูรณาการเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ผู้บริหารที่มีทักษะและคุณลักษณะของผู้นำในยุคดิจิทัล เช่น การเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ และการสร้างแรงจูงใจในองค์กร จะช่วยให้องค์กรการศึกษาเกิดความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ การบูรณาการเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนจะหมายถึงการเชื่อมโยงองค์ความรู้จากวิชาต่างๆ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยเสริมในการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษา การบูรณาการดังกล่าว จะส่งผลให้มีความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงองค์ความรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการคิดการวิเคราะห์ของผู้เรียน เพื่อลดช่องว่างทางการศึกษาตามบริบทของสังคมค่ะ ซึ่งปัญหาของการวิจัยนะคะ ก็คือยังขาดการศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับบทบาทของผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนในจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่จะส่งผลต่อการบูรณาการเทคโนโลยีในหลักสูตรการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ซึ่งในขณะที่งานวิจัยในต่างประเทศจะชี้ชัดว่า ภาวะผู้นำในเชิงดิจิทัลของผู้บริหารศึกษานะคะ มีผลเชิงบวกต่อการบูรณาการเทคโนโลยีในห้องเรียนของคุณครู ตัวอย่างเช่นงานวิจัยในประเทศคูเวตค่ะ พบว่าภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหารจะส่งผลเชิงบวกต่อการบูรณาการเทคโนโลยีโดยครูในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งบทบาทของผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการสนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพของครูด้วยเทคโนโลยี จะช่วยส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นความจำเป็นที่จะที่จะต้องศึกษาข้อมูลในในบริบทของประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มตัวอย่างของผู้บริหารโรงเรียนในจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งยังไม่มีการศึกษาอย่างผสมผสานในประเด็นนี้อย่างครบถ้วนค่ะ
บทที่ สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ความหมายของผู้นำเชิงดิจิทัลถูกนำเสนอในงานวิจัยหลายฉบับ ว่าเป็นการใช้คุณลักษณะของผู้นำเช่น การมีวิสัยทัศน์ที่นำไปสู่การใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร และสร้างเครือข่ายดิจิทัล รวมถึงการส่งเสริมการสร้างแรงจูงใจและวัฒนธรรมองค์กรด้านเทคโนโลยี ผลการศึกษาที่ผ่านมาในประเทศไทยสรุปว่า ผู้นำเชิงดิจิทัลจะต้องมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้นั้นไปบริหารจัดการเพื่อให้องค์กรบรรลุตามเป้าหมาย มีการแบ่งแยกภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลออกเป็นหลายองค์ประกอบ เช่น วิสัยทัศน์ดิจิทัล การสื่อสารดิจิทัล การพัฒนาอย่างมืออาชีพด้านเทคโนโลยี และการสนับสนุนแรงจูงใจของบุคลากรในการใช้เทคโนโลยี นอกจากนี้งานวิจัยต่างประเทศชี้ว่า ผู้นำที่เป็นวิสัยทัศน์และสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ดิจิทัล จะส่งเสริมวัฒนธรรมที่สนับสนุนการบูรณาการเทคโนโลยี และทำให้ครูมีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลหมายถึงความสามารถของผู้นำในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในองค์กร สนับสนุนการเรียนรู้และการสร้างนวัตกรรมค่ะ องค์ประกอบของภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลประกอบด้วย หนึ่ง Digital Vision การมีวิสัยทัศน์ดิจิทัลที่ชัดเจน และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง Digital Competence ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และ สาม Digital Transformation การขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลอย่างเป็นระบบค่ะ การบูรณาการเทคโนโลยีในการเรียนการสอนได้รับความสนใจในงานวิจัยทางการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ ว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ และส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนตัวอย่างเช่น นิจรชาติและคณะนะคะ ได้นิยามการบูรณาการคือการเชื่อมโยงองค์ความรู้ตั้งแต่สองเรื่องขึ้นไปเข้าด้วยกันค่ะ โดยมีเทคโนโลยีเป็นตัวกลาง งานวิจัยอื่นพบว่าการใช้สื่อดิจิตอลนะคะ จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาทักษะดิจิทัลพื้นฐานของผู้เรียน แต่จะต้องดำเนินควบคู่กับการพิจารณาตามบริบทของสังคมค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลกับการบูรณาการเทคโนโลยีในหลักสูตรค่ะ งานวิจัยของ เอ็น จี นะคะพบว่าภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลมีผลโดยตรงต่อความสำเร็จของการบูรณาการเทคโนโลยีในสถานศึกษา โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบดิจิทัลนะคะ และการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ขณะที่ Su et al. นะคะพบว่าผู้นำเชิงดิจิทัลนะคะสามารถสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกันในองค์กร ส่งผลให้ครูเกิดการพัฒนา กรอบแนวคิดการวิจัยจะเชื่อมโยงระหว่างภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหาร ซึ่งเป็นตัวแปรต้น และการบูรณาการเทคโนโลยีในหลักสูตร ซึ่งเป็นตัวแปรตามค่ะ กรอบแนวคิดอาจจะแสดงเป็นผังสรุปได้ว่าภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลส่งผลกระทบต่อกิจกรรมและกลยุทธ์ด้านการบูรณาการเทคโนโลยีในหลักสูตร ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยคือครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มตัวอย่างนะคะ คือบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งได้มาจากการเลือกตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ จะใช้แบบสอบถาม ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักคือ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้บริหาร เพื่อวิเคราะห์ตัวแปรนำเข้าในการวิจัยเบื้องต้นค่ะ ส่วนที่ สอง แบบวัดภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหาร โดยใช้รายการคำถามหรือสเกลประเมินค่ะ ส่วนที่ สาม การวัดการบูรณาการเทคโนโลยีในหลักสูตร โดยใช้รายการคำถาม โดยการประเมินความเที่ยงตรงของเนื้อหาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการศึกษาค่ะ แนะนำแบบสอบถามไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่าง เพื่อตรวจสอบความชัดเจน เพื่อประเมินความน่าเชื่อถือของแบบวัดแต่ละชุดค่ะ วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ จะแจกแบบสอบถามไปยังอีเมลนะคะ หรือการติดต่อเก็บข้อมูลโดยตรงที่โรงเรียน โดยจะมีเวลาในการทำแบบประเมิน สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติพรรณนา คำนวณค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน และค่าสถิติพื้นฐานอื่นๆ ใช้สถิติเชิงอนุมานนะคะ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ต่อไปนะคะจะเป็นแผนการดำเนินงานค่ะ การดำเนินงานวิจัยครั้งนี้จะดำเนินงานตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบค่ะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของวิจัย โดยมีระยะเวลาการดำเนินการทั้งสิ้น แปด เดือนดังนี้เลยค่ะ
บทที่ สี่ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศ แบ่งออกเป็นเพศชายและเพศหญิง พบว่าเป็นเพศหญิงจำนวน สิบเอ็ด คน ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่ และเพศชายจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหก ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามในด้านของอายุ กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี จำนวน สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ด รองลงมาคืออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดห้า ระดับการศึกษา แบ่งออกเป็น สาม ระดับ ส่วนใหญ่ผู้ตอบแบบสอบถามจบระดับปริญญาตรี คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ รองลงมาคือปริญญาโท คิดเป็นร้อยละ สิบเก้า และระดับปริญญาเอก คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดห้า ในด้านของตำแหน่ง ตำแหน่งส่วนใหญ่เป็นครูผู้สอนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด นอกจากนั้นเป็นผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านประสบการณ์ทำงาน ประสบการณ์ทำงานของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนใหญ่ทำงานมาแล้ว หนึ่งถึงห้า ปี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด ผลการวิเคราะห์ภาวะผู้นำเชิงดิจิทัลของผู้บริหาร ข้อที่ หนึ่ง ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ด้านดิจิทัลที่ชัดเจน และเหมาะสมกับการพัฒนาโรงเรียน มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่สาม จากคะแนนเต็ม ห้า ข้อที่ สอง ผู้บริหารสามารถกำหนดทิศทางหรือแนวทางการพัฒนาโรงเรียน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามแปด โดยมีผู้ให้คะแนนระดับดีมากและระดับดี รวมกันถึงร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสอง บทที่ ห้า สรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ห้าจุดหนึ่ง สรุปผลการวิจัย ผลการวิจัยพบว่าสถานศึกษามีความพร้อมอย่างมากในเชิงนโยบาย เนื่องจากผู้บริหารแสดงออกถึงภาวะผู้นำดิจิทัลในระดับสูง บุคลากรส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ มีความเชื่อมั่นในทัศนวิสัย และการวางแผนการใช้เทคโนโลยีของโรงเรียน ห้าจุดสอง อภิปรายผล ค่าเฉลี่ยด้านวิสัยทัศน์ที่สูงถึง สี่จุดสี่สาม สะท้อนว่าผู้บริหารมีการสื่อสารนโยบายดิจิทัลได้ชัดเจน ซึ่งสอดคล้องกับคุณลักษณะของผู้นำในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะต้องเป็นผู้สร้างนวัตกรรม ห้าจุดสาม ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ควรนำผลการวิจัยไปใช้ในการพัฒนาหลักสูตรอบรม ทักษะดิจิทัลให้ครูอย่างต่อเนื่อง สอง ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป ควรมีการศึกษาเชิงคุณภาพ โดยการสัมภาษณ์เจาะลึกผู้บริหาร เกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคในการใช้เทคโนโลยี ค่ะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ